สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับผมวีรพลคำบุญลือวันนี้เราอยู่กับ 5 Minutes with Jesus Podcast เติบโตไปด้วยกันกับพระเยซูคริสต์ ชื่อของตอนนี้ก็คือหว่านมากก็เกี่ยวมาก คือจริงๆแล้วนะครับชื่อของตอนนี้ได้มาจากเวลาที่ผมสังเกตไปซื้อของนะครับหรือว่าเวลาคุยกับคนอื่นๆนะครับในช่วงนี้ผมก็สังเกตว่ารอยยิ้มของคนเริ่มหายไปนะครับ ก็หลังจากที่เราคุยแล้วก็สอบถามนะครับก็พบว่านะเกิดมาจากหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องความเป็นอยู่เรื่องสิ่งต่างๆที่ต้องรับผิดชอบ โดยปกตินะครับ เมื่อเรามีความลำบากเกิดขึ้น กับตัวเองกับครอบครัวนะครับ เราก็จะเริ่มคิดถึง ตัวเองก่อนนะครับ คิดถึงตัวฉันครอบครัวฉันก่อนนะครับแต่ว่าพระวจนะของพระเจ้า ก็ให้แนวทางที่แตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิง พระวจนะของพระเจ้าที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็คือใน2โครินธ์บทที่9ข้อที่6นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อยคนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก สำหรับผมเองนะครับตอนนี้ครอบครัวก็ต้องดูแล งานก็ต้องทำแล้วก็หลายๆอย่างก็มีต้องรับผิดชอบ แต่ว่าผมก็ได้ระลึกถึงนะครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะหยิบยื่นในสิ่งที่เรามีเพื่อที่เราเองก็จะเป็นพระพรกับคนอื่นๆนะครับไม่อาจจะไม่จำเป็นจะเป็นเรื่อง ค่าใช้จ่ายเสมอไปนะครับอาจจะเป็นเรื่องกำลังคำแนะนำคำปรึกษา ผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับว่า วันนี้ถ้าเรา หยิบยื่นนะครับ ความรักความเอาใจใส่นะครับ การช่วยเหลือนะครับให้กับพี่น้องในด้านต่างๆนะครับ เป็นเวลาสำคัญมากๆเลยนะครับในช่วงนี้เพราะว่า ช่วงนี้นะครับคนที่มั่งมีนะครับก็ อาจจะรายได้ลดลงนะครับตามแต่ สภาพเศรษฐกิจนะครับหรือว่าธุรกิจหรือว่าที่ทำงานที่มีผลกระทบนะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือเราเองจำเป็นที่จะต้อง ให้ก่อนนะครับวันนี้ใครให้ก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะให้ความรักให้ความ ชื่นชมยินดีให้สันติสุขให้คำหนุนใจนะครับให้เสียงหัวเราะ หรือจะหยิบยื่นนะครับในสิ่งที่มีนะครับในด้านต่างๆในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าใครผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ โดยคิดถึงคนอื่นโดยช่วยเหลือกันนะครับพี่น้องจะได้เพื่อนแท้นะครับเพิ่มอีกหลายคนนะครับช่วงนี้เป็นเวลาที่เราเองจะต้อง พิสูจน์นะครับความรัก ต่อพี่น้องต่อคนรู้จักต่อคนรอบๆตัว เราสามารถ สำแดงความรักได้ในหลายช่องทางดังนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะครับคำพูดบอกรักนะครับหรือว่า ให้ ความ มั่นใจกับคนที่เรารู้จักนะครับว่าเรายังอยู่ข้างๆเขาเสมอเราจะผ่านไปด้วยกัน หรือว่านะครับเป็นการกอดนะครับ การหอมแก้มนะครับหรือว่าการ ทำอะไรบางอย่างให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอาหารนะครับหรือว่าการเตรียมอะไรบางอย่างไว้นะครับเพื่อเขาจะได้สัมผัสว่าเขาเป็นคนพิเศษนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการให้ของขวัญนนะครับ ในโอกาสพิเศษนะครับหรือโอกาสเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะสามารถทำให้เขารู้สึกพิเศษได้นะครับหรือว่าการใช้เวลาร่วมกันนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ดีนะครับที่ช่วงนี้เป็นเวลาว่างเราก็จะสามารถใช้เวลากับครอบครัวนั่งคุยกันได้ นี่คือสิ่งที่ผมหนุนใจนะครับเมื่อเราหยิบยื่นมาก่อนเวลานี้จะเป็นโอกาสที่เราจะได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน พี่น้องครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือ ไม่ใช่ที่ว่า เราทำดีเพื่อที่จะหวังให้คนมาทำดีกับเรานะครับแต่เรา ดูแลเราให้เรา ทำสิ่งที่ดีกับคนอื่นเพราะว่าเรารักเขาเพราะว่าพระเจ้ารักเราก่อนนะครับเมื่อเรา ทำเช่นนี้แล้วนะครับ เราก็จะไม่คาดหวังว่าคนอื่นจะต้องมาทำดีอะไรกับเราเป็นการตอบสนองเราก็จะไม่เครียดเมื่อเราคาดหวัง น้อยนะครับหรือไม่คาดหวังนะครับเราก็จะไม่ผิดหวัง และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความรักของพระเจ้าจะท่วมท้นในจิตใจของเรา และเมื่อความรักของพระเจ้าเป็นตัวผลักดันเราจะสามารถทำทุกอย่างได้อย่างมีพลังที่มาจากพระเจ้า วันนี้ผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่ามีปัญหาชีวิตพระเยซูคริสต์ช่วยได้ พระเจ้าเป็นคำตอบนะครับขอให้เรามาเติบโตไปด้วยกันกับพระเยซูพระเยซูรัก พี่น้องนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม 5 Minutes with Jesus Podcast นะครับเราจะเติบโตไปด้วยกันกับพระเยซู หากพี่น้องต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระเยซูนะครับสามารถติดต่อมาทาง inbox ใน Facebook นะครับของคริสตจักรสามัคคีธรรมได้วันนี้ลาไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพรสวัสดีครับ